สวัสดีครับ ผม Jump Tattoo Colour อีกครั้งนะครับ <laughs> ก็ ครั้งนี้มา สาธิตการเล่น Bass เพลงโกหกนะครับ โดยที่ก็คงเน้นที่ intro กับท่อน verse ที่เล่น slap ส่วนท่อน hook ก็เดี๋ยวอาจจะสาธิตนิดๆหน่อยๆเพื่อเป็น เพื่อเป็นแบบว่าให้ให้ดูว่ามันมี character หรือว่าลักษณะการเล่นเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มที่ intro กันเลยแล้วกัน อันนี้ในส่วนท่อน verse เนี่ย เอาจริงนะตอนที่ผมคิดเนี่ยมันเหมือนผมไม่ได้คิด มันผมเล่นผมพยายามเล่นออกไปเลยแต่ว่าถ้าโดยถ้าโดยสังเกตลักษณะการเล่นอย่างแรกคือ มันจะเล่นโน้ตพยายามเล่นโน้ตไม่ซ้ำที่เดิมในโน้ตต่อไป เหมือนก็ปุ๊บ จะเห็นว่าแบบโน้ตต่อไปจะไม่ซ้ำที่โน้ตเดิมไปเรื่อยๆมันเหมือนจะไหลๆไปเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่สองคือผมพยายามคิดว่า มันแบ่งเป็นสี่ก้อนผมพยายามคิดให้เหมือนกับว่าแต่ละก้อนเนี่ยเล่นไม่เหมือนกันโดยที่ว่ามีแกนหลักเหมือนกันโดยที่ว่ามันจะมีปาดปา ก็อีกอันนึงครับ คือทุกอันจะมีตาดตาดาดาขึ้นมาทุกอันแต่ว่าในครึ่งหลังของแต่ละก้อน มันจะเล่นไม่เหมือนกันเพื่อพยายามเหมือนมองพยายามคิดแบบว่า หาความแตกต่างขึ้นมาว่าจะทำยังไงว่าให้ดูแบบว่าเฮ้ยมันแปลกดีนะว่าแบบมันมีท่อนที่เหมือนแล้วก็มีท่อนที่ต่าง แล้วว่าพยายามว่าเล่นแบบ เหมือนพยายามสนุกกับมันโดยที่แบบไม่ได้แบบต้องไปโชว์ว่าต้องปั่นให้มันเร็วมากแต่ว่าให้จังหวะมันดูสนุกสนุกและให้มันดูไม่เหมือนกันแล้วมันสนุกได้ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนท่อนของ intro แล้วต่อไปก็เป็นท่อน verse นะครับเอ่อเดี๋ยวเล่นให้ดูกัน อ่ะครับผม อ่าความจริงเพลงเนี้ย มัน มันแนวคิดการ slap เนี่ยมันพื้นฐานเนี่ยมันเกิดจากคนที่มันไม่เคย slap ไม่เคยตบเกี่ยว Bass มาก่อนไม่เคยเข้าใจว่ามันควรจะตบเกี่ยวยังไงแล้วมาทดลองในการ ในการตบเกี่ยวดูว่าควรจะทำยังไงผมก็เลยมองว่าพยายามทำให้มันง่าย แล้วก็ เวลานึกไม่ออกคู่แปดเข้าไว้ เป็นหลัก ผมพยายามจะพึ่งคู่แปดเป็นหลักในการแบบสร้างจังหวะขึ้นมา แต่ว่าในส่วนในการเล่นตรงนี้จะไม่เหมือนกับในในอ่าในซีดีที่อัดไว้ เพราะว่าผมพยายามทำให้มันเล่นง่ายขึ้น แล้วก็พยายามให้จังหวะมันดูกระชับมากขึ้น เพื่อให้จังเพื่อเพื่อให้การเล่นมันสนุกขึ้นแล้วและเข้ากับการเล่นสดได้ง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของท่อนฮุกมันมันผมก็จะปรับการเล่นอีกนิดนึง โดยที่ในซีดีเนี่ยผมผมจะเล่นเป็นคู่ห้า ผมเปลี่ยนจากคู่ห้ามาเป็น Ghost Note นะครับ ก็เพื่อเพื่อการเล่นที่ง่ายขึ้น และการแบบเข้าถึง feel ในการเล่นได้ง่ายขึ้น performance ให้มันออกไปให้มันมากที่สุด โดยที่ว่าลดการเล่นลงเพื่อเพิ่ม performance ให้ออกไปมันก็ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นว่าผมไปทำอะไรกับคอบนเวทีนะ <laughs> ก็จะแบบออกมาประมาณนี้ครับ เพื่อเล่นให้มันง่ายขึ้นมาประมาณนี้ครับผม สามสี่